บะหมี่ กลางค่ำกลางคืน มาตามติดวิถีชีวิตชนเผ่ากระตู้
Dah
ลุยเลยเนาะ โอ้โห <laughs> อ้าวอ้าวบาทนี่เซ็ตจะไปใดหรือเปล่า เออโอ้อะไรวะเนี่ย
น้อยมาลัดไป
สบายดีสบายดี <laughs> อันนี้บ่เห็นคนนะเนาะ คนเขาคือสิ ไปสวนไปไฮ โอ้ไก่นี่ลายเนาะเลี้ยงไก่ ปลาน้ำก็สะดวกสบายไหลตลอดเลย สบายดีบ่ เฮ้ บ่สบาย เออเจ็บอีหยัง
ตัวเจ็บ
<laughs>
โตเลย
เจ็บเต้นต้นตัว โอ
เจ็บตัว้เจ็บโตเลย
เจ็บต้นเจ็บตัวเจ็บตัวเจ็บโตโอ้คักเนาะเจ็บต้นเจ็บตัวเจ็บตัวเจ็บโตเพิ่นเว้า
บ่แม่
เออ <laughs> อันนี้เว้าเฮือนเฮาบ่ตัวนี้บ่
แม่นเล่าเขา
เล่าเขา
เออ
โอ้คือว่าเฮือน คือว่าคือบ้านอิหยังวะ บ้านห้วยไร่ เฮือนน้อยๆแต่ว่าคนอยู่ฮอดเป็นสิบปากกว่าคนถ้าแบบนี้นี่ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
ก็นี่เลยเฮือนใหญ่ขนาดนี้เราเขา
โอ้ป้าใหญ่เหลือเกิน
ก็ใหญ่เลย
<laughs> นี่ ครอบครัวเขาทางนี้ก็ใหญ่เลยนี่เฮือนเขา โอ้โหเฮือนใหญ่นะทุกคน ใหญ่นะ สบายดีสบายดี เจ้าเจ้าเจ้า <laughs> โอ้นางน้อยนี่เอายังล่ะ ตักน้ำให้แม่บ่ โอ้ล้าง ล้างหม้อให้พ่อให้แม่ใส่เวียกใส่งานได้แล้วลูกเอ้ยนี่แหละคนขยันเนาะ พ่อแม่ได้กินแหงได้กินเหือแล้ว <laughs> ลุดพรให้พ่อให้แม่ น้ำนี่ไหลสะดวกสบายน้ำนี่จากครอบครัวมาใส่อย่างนี้หรือว่าใส่สองสามครอบครัวมาใส่บนเดียวนี่ โอ้ แรงๆคือคนมาอาบน้ำอยู่นี่ แล้วก็ตอนเช้าก็มาตักอยู่นี่โอ้ คือว่าเป็นน้ำรวมของหมู่บ้านสองสามครอบครัว มาใส่บอนหนึ่ง น้ำทุกคนเขาดึงมาแต่ผู้ได้เออ คือน้องน้องลาเพิ่นนี่ ก็สีล้างพวกหม้อพวกอิหยังอันนี้อะไรนี่น้ำ น้ำอาบ ฮะ อ๋อ นี่เพิ่นก็สิตักไว้เอาเมื่อเฮือนน้ำกินว่ะ เออเออเออแล้วก็อยู่อ้อมรอบอะไร ลุ่มสวนตัวนี้บ่แม่นสวนในบ้านนี้หรือว่าลุ่มสวนหั่น มีน้ำมันไหลตลอดเลยบ่ขาดสายทุกคน แล้วก็ใกล้ๆกับไร่กับเจ้าตัวนี้ ไร่อันนี้หลายหลายครอบครัวเลยเฮาถามแล้วทวิตเฮาคิดว่า ครอบครัวเดียว แต่จริงมันมีหลายครอบครัว ที่เป็นเจ้าของอะนะ เขามาเฮ็ดร่วมกัน มาโอ้เป็นตะม่วนอยู่ คือเก่าตามติดวิถีชีวิตชาวบ้าน เนาะชนเผ่ากะตู เห็นบ่ ดอกไฟก็ไต่ตลอดเลย บ่ได้เสียเงินเสียแต่เฮาซื้อใดแล้วก็เสียแต่แฮงเฮาไปแปลง เออเวลามันมอดเวลามันดับอะนะ เสียตัวนั้นแหละเฮาไปแปลงแต่ว่าสิเสียเงินค่าฟอค่าไฟก็ คือสิบ่ได้เสียดอก นี่ไดที่เพิ่นใส่นะ ไดแบบสมัยโบราณ ยุคสมัยอ่า อ่าย้อนหลัง อีกหลายกว่าสิบปีพุ่นแต่ว่าเพิ่นยังสิใช้แบบนี้ โอ้โห ทุกคนเลย เนาะนี่ แม่นได ที่ผลิตไฟได้ เออ ทางบ้านเฮานี่ก็มักสูบกอกแล้วก็มักอันบ่แม่นมัก ก็ยังใส่แบบตำข้าวอยู่ นี่ เนาะ นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้าน คมก็ตำเป็นอยู่ดอก สบายดีบ่สบายดี <laughs> เฮือนครัวบ่ตัวนี้หรือว่าเฮือนเฮานอน โอ้แม่นบ่เฮือนครัว
แม่น
อ๋อๆๆจักคนอยู่เฮือนเฮานี่จักคน หลายคน หลายเนาะ เออเอาถือว่ามื้อนี้เฮาก็มาตามติดวิถีชีวิตอ่าชาวบ้าน แห่งนี้เฮาก็มาใช้ชีวิตกับเขาแล้วก็ค้างคืนนำเขานะ ขึ้นได้บ่ล่ะเอาขึ้นได้ได้เนาะ เอออ่ะๆมา โอ้พ่อใหญ่บ่อยู่มีแต่เด็กน้อย โอ้ จะเอทีมงานเรานะ เออนี่ เขาก็สิเฮ็ดเป็นห้อง เป็นห้องเป็นห้องเป็นห้องเลยเด้นั่นนอน แต่ว่าเพิ่นก็มีเครื่องกันตองน้ำ ตัวนี้มันก็ตองได้ได้มั้ย โอ้สุดยอด ตองได้ได้น้ำที่สะอาดน้ำบริสุทธิ์ แล้วก็ยังมีอีกอ่า เครื่องกันตองน้ำตัวนี้ได้ โอ้สุดยอดแล้วอันนี้ของบริษัทอ่า บริษัทเทราเคียมาขาย ในสปป.ลาวเพียงผู้เดียวจำกัดนี่ เพิ่นมาขายเฮ็ดให้ชาวบ้านหลายครอบครัวผู้มีเงินมีคำและผู้ที่บ่มีเพิ่นก็สิบริจาคไปเลยนะตามที่คมเคยเห็นเนาะบ้านคมก็มี ก็มาบริจาคแต่ผู้ที่มีเงินเพิ่นก็สิให้ดาวก่อนวางดาวแล้วผู้ที่จ่ายพรเลยก็มีอันนี้ว่า บริษัทเขาทุกคน อ้าวนี่เข้ามาเบิ่งบ่าวคมเอาทุกคน แล้วก็เฮามาเบิ่งตอนแรกอีกเนาะวิถีชีวิตของชาวบ้านเขาทำอยู่ครัวกินนะอ่า
Ờ, đã gục ca.
ได้บ่ห้ามหน่อย ได้ ไม่ได้ โอ้บ่ได้บ่ป่าบ่บ่ได้
ได้
อยู่ไส
อยู่ห้วยนั่นแหละแต่น้ำมันขุ่น
เอ้าคนหมายว่าเจ้าไปไปจับปลาบ่ได้
บ่นะไปใส่แห่เออวานแห่กับไปสิดเบ็ด
อยู่ไสป่าอยู่ไส
เขากำลังเอามา
โอ้อยู่น้ำพ่อพุ่น
บ่พวกลาน
โอ้อยู่น้ำล้านพุ่นบ่
อืม
โอ้ไล่คนบ่ไปไล่คนบ่
ห้าคน
ห้าคน
ไง
ใส่กางเกงอยู่
อ่า กางเกงกันนะ
สาย
เอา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 นี่ทีมงาน
ทีมงาน
ทีมงานเพิ่นไปใส่เบ็ดนี่
ไกลบ่
ปลาน้อยแอนบ่
กับบ่ได้ไกลปานใดนะบ่นะปลามีตุกปลาตัวใหญ่ๆสุดที่
โอ้
จะได้
ว้าวอยู่ใส่อยู่ใส่อยู่ใส่ใส่ได้บ่ได้บ่ได้บ่อยู่ใส่ปลาแม่นบ่อยู่น้ำเขาบ่
แม่นพูดนำ
โอ้เบิ่งในตีฮัมใส่ใส่ได้ได้อันนี้เบ็ดโอ้ใส่เหยื่อขี้กระเดือน
เออ
เออแล้วก็เอาแห่ตัวนี้เนาะขาดบ่ได้มันต้องมีกอกน้ำเนาะล่ะเนาะ <laughs> อยู่ใส่ป่าเบิ่งบ่าวเบิ่งนี่โอ้ยได้แล้วป่าโย่มาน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 
โอ้เนี่ย
เอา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 ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอันเด้เด็กน้อยเขาได้แล้วได้ปลานี่
มาอยู่เฮือนติ
เอาเอาทุกคนเลย มาพักมาเยี่ยมมายามเพิ่น เพิ่นหาปอกหาปลาหาปูหานูหานกนี่นะ ตอนนี้ก็ ถึงขั้นตอนที่น้องสาวเพิ่นจะ อ่าก่อไฟเนาะน้องน้องน้องเนาะ เออตำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพิ่นตำนะเออตำขาว แต่ว่าคือทางพุ่นนี่เป็น อ่าของเสียงเมียนเนาะเสียงเมียง <laughs> ของเสียงเมียงนี่เสียงเมียงได้ปลาหลายโต
จักเลย
เออ
ล่างเลย
เมื่อเพิ่นได้ปลาแต่ว่า ในครอบในเฮือนนี่มีสองครอบครัวไดนี่คือครอบครัวของเสียงเมียง
บ่แม่นที่เสียงเมียงที่
<laughs> เออ
จากนั้นเขาคนใน
และและทาง
TikTok หรือ YouTube ว่าสิเข้าใจกันง่ายเลย
และทางนี้ก็คือของลุงลุงของเสียงเมียงเนาะมีสองครอบครัว
สะเมียนก็บ่
ก็ ก็มีสอง
สะเมียน
สองเตาไฟก็มีสองครอบครัวแต่ว่าเรา
บ่าวสะเมียน
เราอันน่ะปิ้งปลาปะแล้วอันนี้เราได้มื้อมื้อนี้เด้โอ้มื้อหน้าสิไปน้ำลาว เออมาใช้ชีวิตกับเสียงเมียงอยู่นี่ แต่ว่าตัวนี้นี่เพิ่นให้ต้มได้เออนี่ บ่าวโมเสลาวใต้บ่แม่นบ่าวบ่าวอันนี้บ่าวบ่าวโมเสลาวใต้
ในนกก็มีมือเสาได้
เจ้าได้นกมื้อเช้านี่
ไปใส่ตังบ่
โอ้
หมดก็มีทุกคน
อ้ายนกได้นี่ แซ่บเอ้ยนกอันนี้เนาะ ปลา อุดมสมบูรณ์แล้วของลุงเจ้าได้จะบ่แบ่งบ่
โอ้ยบ่พอแบ่ง
บ่พอแบ่ง
จากแล้วน้ำเมียค่อยบ่ได้มันค่อยปะอยู่นี่แต่ค่อยไปห้วยอีก
เออ เออเออเอออันนี้ก็มีปลา ของลุงเจ้าบ่มี
นี่ก็ปลาไปซีเบ็ดเบ็ดมื้อนั้นอีกตอนเพนอนนา
โอ้ นี่แหละหน้าตาเสียงเมียง
เราอีกเสียงเมียงก็ได้อะ
<laughs> ก็โอ้ตัวนี้เนาะจะไปใช้ตัวนี้บ่ มันกระทึกอันนี้กับดักเลย โอ้ตัวมันติด
ตัวนั้นเลยไปใช้
ตัวมันติดนกอหย่างโอ้
อืม
นกกระเลียวบ่ นี่บ่นกกระเลียว
บ่นะบ่ได้นกกระเรียวมันบ่มา
เอาเอาเอา
คันมา
นี่ของน้องสาวที่ตำขาว เนาะ
อ่า
แต่ว่าเฮาสิอยู่น้ำเสียงเมียงมื้อนี้
อ่า
นี่ครอบครัว น้อยๆนี่เฮือนครัวมีสองครอบครัวได้เออ
เราไว้กว่าเรา
เอา
เปียะเปีย
นี่สิ เพิ่นสิ ต้มว่าซั่นต้มปลา
หรือบ่พอก็ใส่เลยกับนกไอ้หยังคันกิน
พอละ
บ่พอแล้วอันนี้
บ่เท่าเท่า ดำแอแดะ
บ่าวมูเซ บ่าวได้บ่าวมูเซ ซอยผัก
บะหมี่ อ่านเจ็ดเลยเลยเลยบ่อย
เอาเอาตอนนี้ขั้นตอนที่เราจะใส่ได้เนาะ โอ้ บ่แม่นจะใส่แต่เราใส่แล้วทุกคนเอ้ย เอาปลานี่เนาะ คนต้ม ลาคือว่าเอาทอกบัดเดียวเลยแล้วอะ
เลยว่า ที
ปลาตัวนี้แซ่บเลยเนาะ เออ
ไปน้ำบุก
กลางค่ำกลางคืน มาตามติดวิถีชีวิตชนเผ่ากระตู
มี
ในหมู่บ้าน
คนชาวบ้าน แบบ
ตะล่องเนาะ
บ่มักยังอยู่นะเขาก็ไปเยี่ยมเขาก็ไปแล้วก็มีบอลไปอย่างแหละ
นี่เฮียนฮู้ภาษา ภาษาบ่แม่นภาษาภาษา
ไปให้ไป
มาเฮียนฮู้ภาษา ภาษาเรา ภาษากระตู
เอาไอ้
นี่
ไม่น่าละ
ผู้สาวชนเผ่ากระตู
ได้นะ
คอยฮักเจ้านี่ก็แปลว่า
เม เมแนวกินทุกอย่างเลยนะ
อากูอยู่อาไม
เจ้าไปอยู่ก็จะให้อยู่แหละแห่งมา
อืมแต่ว่าเจ้าเจ้าฮักคอยบ่ก็แปลว่า
คนเดียว อันนั้น
อาไมอยู่ฮากูอากา
แนวคิดไปเห็นนั่นนี่
แม่นบ่
แยะแนวคิด
นี่
หลาย
ถูกเฉยแต่ว่าเขาหั่นเขาว่าอากาแปลว่าเขาบ่ฮักเฮาแล้วเด้
เขาเคยเห็น ดุได้
เขาว่าบ่ฮักว่าซั่น
เออกับขาดุเออขามีปืน
เฮ็ดอิหยังกินน้อง
โน
น้องล่ะ
อ่า
บ่
คันดุเขาสิ
เฮ็ดอิหยังกิน
ประมาณ
ฮะ บ่มี หันได้ป่า
เยี่ยมปืนไอ้รถคันไปอัน
เออ ถ้าถ้าแม่บ่
กัน
เออแม่นี่ไปฮ้อนค่ำยังบ่ทันมา
อันไอ้จุอาสามันก็ได้มัน
โอ้มีสองครอบครัวเฮือนเนาะ ภาษาไทยเอิ้นสองครอบครัว <laughs> แม่มาแล้วบ่ ยังเนาะเออ นี่ บ่มีไฟฟ้าได้ทุกคนเลยเราต้องใส่ไฟเซ็ตแต่ก็เจ้ามีไฟไดน้ำนะอืม อันนี้เป็นครอบครัว ลุงของเซียงเมียง ทางนี้ครอบครัวของเซียงเมียง ถือว่าสุกแล้วได้เนาะ โอ้ขอบใจเสียงเมียงหลายที่มาต้อนรับทีมงานเฮา มีน้องมาอีกนี่เนาะนี่ซื้อในได้อันนี้ เอามาเพิ่นไหม อาเราเพิ่นไหม อาจารย์
เราเทอมตำนอก เดี๋ยวจดเลย
เออ
เราเทอม
ปะตาปรำตักตักไหม
อาจด
อ่าๆปรุงเลยเลย สุกแล้วบัดนี้เกี่ยมกินข้าวกินน้ำ นี่เจ้าของเอ่อครอบครัวลุงเพิ่นอยู่นี่ดอกมาแล้วบัดนี้
มา
มาแต่ไห้บ่อ้าย
เออ
โอ้มาค่ำมาคืนได้ทางนี้เนาะ ว่าตอนเช้าเขาลุกแต่เช้าเช้า เฮายังบ่ทันตื่นเขาไปฮอดไห้แล้ว นี่ชาวบ้านกับเจ้านะทุกคน สองผัวเมียเขามาแล้ว อันนี้ก็น้องๆเขาเนาะ ก่อไฟท่าอ้ายเขาเจ้าเนาะแล้วก็มีปลาที่ว่ามีหลานเขาเจ้าได้เอ้า ได้นำน้องเสียงเมียง เพิ่นก็สิอาบน้ำอาบในแล้วได้บัดนี้ เออ โอ้มืดเลยเด้อทุกคนเลย
เขาอีหยังเขาเอิ้น
ข้าวเจ้า
เจ้า เจ้าสีแดง
เออเจ้าโอ้สีแดงทุกคน ถือว่าทางนี้เขากินข้าวเจ้าเนาะข้าวเหนียวก็กินเนาะ
กิน ข้าวเหนียวมันบ่หลาย
อืมแต่ว่าเขากินส่วนลายนี่ข้าวเจ้า
แต่กินคนหันแหละ
เออเออ
กินแต่ข้าวเหนียวก็บ่ได้อีก
เอาเสียงเมี่ยง
มีบ่อยากปนอีสังกับอาหาร
ฮะ
ปนแบบเอากินน่ะนะ
เออ จักว่าอย่างเสียงเมี่ยง
กินลานลาน
ยากแล้ววงเจ้าจะไปเฮ็ดมันคดๆโค้งๆคือว่าเฮ็ดเสียมคือเฮ็ดก็คือว่าเสียมบ่ดิ เวลาจะตักมันก็ลงมาเบิด อืมเสียงเมียงก็เป็นได้สมกับเพิ่นเสียงเมียง
โอ้ย
อะไร
ยากเลยบัดนี้
อืมยากเลย
มันสิเบิดเลย
เจ้าก็บ่แบ่งให้ลุงนำแน่
พอแล้ว
พอแล้ว
บ่ เออข้อยก็ว่าสิว่าพอบ่ตอบว่า <laughs> อย่าเฮ็ดเสียงเมียงใด
เอาบ่น่ะบ่เอาก็ได้ติ
เอาโอ้
ฉะนั้นแหละ
เออตัว
น้ำมันบ่คัก
ตัวตึงแหละ เพิ่นว่าสิบ่เอาน้ำ
ยาก
ต้มปลาแล้วสุดท้ายบ่เอาน้ำถ้าบ่เอาก็มีแต่แบบเฮาแกงบ่หรือว่าอ้ออ้อมอันนี้
พอแล้วบ่ยัง
เออได้แล้ว
คันยังก็เอาถ้วยไม้ใส่ก็ได้
เอาให้ลุงนำแน่
บ่ปะนี่ก็ได้นะ
บ่เอาจากน้อยกันสั่น จะเอาถ้วยใหม่ก็ได้
ลุงบ่กินดอก
เอามาเด้อทุกคน มาถึงเวลาที่เราจะอ่าปะตอกปรมตุกตอก ถึงเวลาเราจะกินข้าวกินน้ำนะ อืม อันนี้ก็เมนูปลาเพิ่นเฮ็ด เพิ่นได้นี่จะเบิ่งดิทุกคนเลย นี่ อุ้ย อืมอร่อยด้วย ปลาแบบธรรมชาติ
ทำแบบไปเพื่อก็ เบิดขึ้นเด้อ
อืม
บ่คิดว่าพออาจจะมามื้อนี้
เนาะ
ก็ได้ยินอยู่ไอ้ว่าช่วงนั้น ว่าสิมายาม คิดว่าไม่ได้เด้อ ถ้าบ่เห็นมาดนเลยว่าสิโทรมื้อเช้าเนี่ยก็บ่อีกว่าโทรจุลันชวนไปหวด อะไรไป
อันนี้คือเรากินน้ำครอบครัวเสียงเมียง ครอบครัวลุงของเสียงเมียงเรา ยังบ่ทันได้กินได้เนาะ หากันมาแต่ให้ทุกคน อืม เมนูปลาเพิ่นเฮ็ดเนี่ยโอ้ย มาเด้อทุกคนเอ้ย กำลังแซ่บๆน้ำกันนี่ มื้ออื่นเพิ่นว่าสิพาเฮาไป อ่าตกเบ็ด เพิ่นได้มื้อนี้แล้วเพิ่นสิพา ทีมงานเฮา เอาทุกคนเฮาสิกินข้าวก่อนจนในบ่ทันเชียงเมียงนะ <laughs>